ส่วนกล้าลองกล้าลุยตามต่อกันเมื่อวานนี้ดิฉันเห็นแล้วโอ้โหลำบากเหลือเกินอาชีพหมออนามัยเนี่ย
ฮะ
ใช่ครับ หลายคนเอาใจช่วยนะครับ บอกว่าขอให้ไปถึงหมู่บ้านให้ไปรักษาผู้ป่วยให้ได้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก่อนที่จะรักษาตนเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับหนทางเนี่ยลำบากสุดๆเลย ผมก็เลยขอลองขี่มอเตอร์ไซค์ดูบ้าง
ครับ
จะลำบากจะโหดขนาดไหนนะครับ ติดตามในกล้าลองกล้าลุยเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
พนักงานสาธารณสุขหรือที่เราเรียกกันจนติดปากว่าหมออนามัย อีกหนึ่งอาชีพที่ต้องเดินทางเข้ามารักษาชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ขาดโอกาสในการใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลเหมือนคนทั่วไป การเดินทางไม่ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเขาสูงทางแคบๆถ้าพลาดคือตกลงไปด้านล่างเขาทันทีอันตรายมากนะครับ ตลอดทางที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเจออุปสรรคหลายอย่าง ทางที่ลื่นทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้ง นี่เป็นครั้งแรกของการตามติดดูการทำงานอย่างใกล้ชิด พร้อมกับการเอาใจช่วยและลุ้นตลอดทางว่าเราจะไปถึงจุดหมายหรือไม่ ถึงตอนนี้การล้มเป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทางไปแล้วนะครับ
1 2 3 หนึ่งเอาขึ้นมาเอาไงต่อนะ ลงเขียนเนาะ
ฝนที่ตกหนักมากขึ้นทำให้การเดินทางลำบากกว่าเดิม โซ่ที่พันล้อรถขาดต้องจอดซ่อมเป็นระยะ บางคันโซ่มอเตอร์ไซค์หลุดก็ช่วยกันแก้ช่วยกันใส่เท่าที่พอจะทำได้ในตอนนี้ ยิ่งใกล้ถึงหมู่บ้านแรกหนทางยิ่งลำบากมากขึ้น เราจึงต้องใช้การเดินเท้าพร้อมกับช่วยเข็นรถเป็นระยะ บางจุดอันตรายมาก ชนิดที่เบรกแทบไม่อยู่ เห็นแล้วหวาดเสียวไม่น้อย วันนี้กล้าลองกล้าลุยจึงขอลองขี่มอเตอร์ไซค์เองดูบ้าง ขี่ไปก็ลุ้นไป ท่ามกลางการเอาใจช่วยของหลายๆคนนะครับ เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ผมต้องบอกว่าเกรงที่สุดในชีวิต
โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย พี่ มันกลับหลังไม่ได้ แป๊บนึงขา โอเค โอเคครับผม ได้ครับปล่อยเลยครับ ปล่อยแล้วใช่ไหมครับ สุดยอดมาก คือมันดูเหมือนไม่ยากนะครับแต่ว่าทางมันลื่นตลอดเวลา พร้อมครับ
ไม่แปลกใจเลยนะครับที่พี่ๆหมออนามัยจะบอกผมว่าทุกคนที่เห็นล้วนแต่เคยขี่มอเตอร์ไซค์ล้มกันมาจนนับครั้งไม่ถ้วนใครไม่ล้มถือว่ามาไม่ถึงอำเภอท่าสองยางสุดท้ายผมก็ประคับประคองมาจนถึงหมู่บ้านได้สำเร็จ รวมแล้วใช้เวลาในการเดินทางไปเกือบครึ่งวันเลยนะครับ
กว่าจะมาถึงได้ ตอนนี้เรามาถึงที่บ้านบลาเดย์เรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพแต่ละคนตอนนี้โหทั้งเนื้อทั้งตัว มีแต่โคลนนะครับแล้วก็ล้มลุกคลุกคลานกันหลายรอบมากเลย ปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีใครบาดเจ็บตรงไหนนะครับ
ทันทีที่ชาวบ้านทราบว่ามีหมออนามัยเข้ามาในหมู่บ้านทุกคนจะรีบมาหาทันทีถึงตอนนี้ผมเองรู้สึกได้ว่าชาวบ้านดีใจขนาดไหนทุกคนมีความหวังที่จะหายจากการเจ็บป่วย
ตามกัน เขาไม่ยอมรับ
หมออนามัยส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ทำให้สามารถสื่อสารกับชาวบ้านได้ง่ายมากขึ้น
ไปอ่ะบ้านโบ
แต่ละหมู่บ้านที่เราไปไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับการติดต่อขอความช่วยเหลือกรณีที่เจ็บป่วยทำได้ยากต้องรอหมออนามัยเข้ามาอย่างเดียวเท่านั้นนี่เป็นความหวังเดียวที่ชาวบ้านรอคอยในแต่ละวัน
การออกหน่วยแต่ละครั้งภารกิจที่ออกมาเนี่ยต้องมาทำอะไรบ้างครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็หนึ่งจะมีการให้บริการรักษาทั่วไป
ครับ
งานวัคซีน งานฝากครรภ์ งานวางแผนครอบครัว แล้วก็ถ้ามีกรณีของเยี่ยมบ้านเราก็จะมาตามเยี่ยมบ้านนะครับ
จากหมู่บ้านแรกเราเดินทางต่อไปหมู่บ้านที่2เส้นทางนั้นทั้งโหดและหินกว่าเดิมหลายเท่าตัวโดยเฉพาะเส้นทางระหว่างหมู่บ้านเป็นหลุมขนาดใหญ่รถจมลงไปเกือบครึ่งล้อเลยนะครับ หรืออย่างจุดนี้ที่สภาพไม่น่าจะเรียกว่าถนนได้เลยนะครับ
1 2ดินเต็มหน้าเลย ยังเหลืออีกคันหนึ่ง ยังมาไม่ได้ตอนนี้ไปช่วยก่อน
หมู่บ้านที่ 2 เราใช้เวลาเดินทางอีกเกือบ 3 ชั่วโมง กว่าจะฝ่าด่านเส้นทางสุดโหดไปได้ เล่นเอาเหงื่อตก แต่สุดท้ายเราก็เดินทางไปถึงจนได้ หมออนามัยที่เห็นทำงานกันเหน็ดเหนื่อยแบบนี้ เงินเดือนเริ่มต้นไม่กี่พันบาทเองนะครับ ในขณะที่บางคนยังได้ค่าแรงเป็นรายวัน วันละไม่ถึง 300 บาท
คนจะมาทำอาชีพนี้ได้เนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะฮะ
อันนี้ผมว่ามันต้องเตรียมตัวทั้งสภาพจิตใจมากกว่า เพราะว่ามันคือถ้าใคร คือไม่สู้ไม่ไหวก็คือ ไปไม่ได้จริงๆครับ
มันต้องอดทนจริงๆคือเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าหมออนามัยร่างกายต้องถึก
อดทนจริงๆครับ ใช่ครับก็ประมาณนี้ครับ
ไม่ถึกไม่ได้
ไม่ได้ครับ เพราะว่าบางทีหน้าฝนหน้าแล้งเราก็ต้องลุยหมดครับ
หมอต้น หมอคม หมอส้มโอ หมอชัย หมอนาฏและหมอทัก คือทีมหมออนามัย จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านแม่ระเมิงอำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ที่เป็นตัวอย่างดีๆ ให้กับสังคมไทย และทำทุกอย่างจากใจอย่างแท้จริง กล้าลองกล้าลุยออกเดินทางต่อนะครับ แต่เห็นทีต้องขอตัวไปพักก่อนแล้วนะครับ อีกหนึ่งภารกิจที่ผมขอยอมรับว่าเหน็ดเหนื่อยจริงๆครับ
โอเคครับค่อยๆนะครับ แต่ละจุดที่เราไปเนี่ยทางค่อนข้างยากมากครับ แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะไปนอนค้างกับชาวบ้านในหมู่บ้านต่อนะครับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับที่บอกได้เลยนะครับว่างานหนักเงินเดือนน้อยแต่ที่สำคัญทุกคนทำด้วยใจครับนาวิทย์แหวนวงถ่ายภาพแล้วพบกันใหม่กล้าลองกล้าลุยทุกคนสู้นะครับ ต้าบลือครับมาสวัสดีครับมาเลยครับ
โอ้
ได้มาคำหนึ่งต้าบลือ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าขอบคุณขอบคุณครับ หรือสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
โอ้ยตายแล้วขึ้นไปก็ลำบาก ขากลับล่ะ
ขากลับนี่นอนอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กว่าจะลงมาได้นี่ก็ใช้เวลาอีก1วันเต็มๆเหมือนกัน
ดิฉันสงสัยคุณผู้ชมคะว่าเห็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดเราไม่เอารถจักรยานยนต์ขึ้นไปใช้รถกระบะหรือว่าที่เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ไหม
ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเส้นทางลำบากมากแล้วก็บางจุดจะเห็นไหมครับว่ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งได้อย่างเดียวเป็นทางแคบๆเท่านั้น เพราะว่ารถขนาดใหญ่เนี่ยไม่สามารถไปได้
ค่ะ
เป็นภูเขาแบบสูงๆเลย
แล้วชาวบ้านที่นั่นเขามีอาชีพอะไรเวลา
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงสัตว์นะครับแล้วก็จะมีทำไร่ข้าวโพดปลูกข้าวก็มี
แล้วเวลาทำไร่ข้าวโพดเอาข้าวโพดมาขายนี่เอาลงมันยังไงอ่ะดิฉันสงสัย
ต้องขนกันแบกมาค่อนข้างลำบากมากเอางี้แล้วกันเดี๋ยวกล้าลองก็ลุยไปติดตามต่อ
ค่ะ
ขนลงมาขายยังไงบ้าง
แต่ว่าเมื่อกี้มี SMS ส่งมาถามนะคะบอกว่า ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาอยู่กันบนนั้นเนี่ยก็คือว่าหมออนามัยไปรักษาเนี่ยเดือนนึงไปกี่ครั้ง
ถ้าหน้าฝนเนี่ยเดือนละ1ครั้งเองนะครับนี่เป็นความหวังมากแต่ว่าถ้าช่วงแบบหน้าแล้งมันจะไปสบายหน่อยก็อาจจะประมาณเดือนละ 2-3 ครั้งได้ แต่กว่าจะไปได้นี่มันลำบากจริงๆ
ก็แสดงว่าเห็นคุณบอกว่าเวลาไปทีนึงก็ต้องทิ้งยาไว้ให้
ทิ้งยาไว้ให้ชาวบ้านก็จะมารักษากันเยอะมากนะครับต้องยกย่องหมออนามัยทุกท่านที่ทำงานอยู่ทั่วประเทศเนี่ยหลายท่านบอกว่าทำงานกันลำบากนะครับเอาใจช่วยนะครับ
ใจอาสามากๆด้วยนะคะ